วันนี้ก็มาพบกับหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับวันนี้หมอก็จะมาทำนายดวงความรักประจำเดือนเมษายนให้กับท่านที่เกิดราศีเมษนะครับคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภานะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานพร้อมกันนะครับโดยคลิปนี้จะทำนายให้กับท่านที่เป็นคนโสดก่อนนะครับ ท่านที่เกิดราศีเมษนะครับคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายนถึง สิบสาม พฤษภานะครับขอให้ไพ่ช่วยทำนายดวงความรักประจำเดือนเมษายนให้กับท่านที่เกิด ราศีเมษนะครับ ที่เป็นคนโสดนะครับว่าถ้าดวงความรักของท่านดีขอให้ไพ่ออกมาดีนะครับ เดี๋ยวหมอจะเป็นตัวแทนให้กับ ท่านที่เกิดราศีเมษนะครับ ที่ยัง โสดนะครับเป็นคนโสดอยู่ ในการจับไพ่นะครับเดี๋ยวหมอจะจับไพ่ขึ้นมาสิบใบนะครับ ใบที่หนึ่งนะครับใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ เดี๋ยวเราจะมาดูไปพร้อมกันนะครับว่า ดวงความรักของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สำหรับใบแรกนะครับ ท่านที่ เกิดราศีเมษนะครับคือท่านที่เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายน สิบสาม พฤษภานะครับสำหรับท่านที่ยังโสดนะครับดวงความรักประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับใบที่หนึ่งนะครับ ท่านได้ไพ่ Temperance นะครับไพ่แห่งความ ปรับสมดุลนะครับเป็นการเดินทางเป็นการ เปลี่ยนแปลงนะครับโยกย้ายเดินทางนะครับเป็นไพ่แห่งการสื่อสารนะครับ ไพ่ไพ่เป็นไพ่ที่ดีนะครับเป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่ของการปรับสมดุลนะครับ ไพ่ใบที่สองนะครับท่านที่เกิดราศีเมษนะครับเดือน เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ยท่านได้ไพ่สามถ้วยนะครับคือไพ่ ความรักที่ดีที่สุดสามใบนะครับคือสองถ้วยสามถ้วยแล้วก็สิบถ้วยนะครับเป็นไพ่ความรักที่ บ่งบอกว่าท่าน จะได้เจอความรักหรือว่า ท่านมีโอกาสได้ พัฒนาความรักไปถึงขั้นได้มีการแต่งงานได้นะครับก็เป็นไพ่ที่ดี มาก ในเรื่องของความรักใบหนึ่งนะครับ ไพ่ใบนี้ก็สื่อถึงการ มีงานเลี้ยงมีงานสังสรรค์มี ความสนุกสนานรื่นเริงเข้ามาด้วยนะครับ ไพ่ใบที่สามนะครับท่านได้ไพ่ Ace of Swords นะครับท่านได้ไพ่หนึ่งดาบไพ่หนึ่งดาบ เป็นกลุ่มไพ่ที่ดีนะครับในกลุ่มไพ่ดาบคือ ท่านจะเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จในการ มุ่งมั่นทุ่มเทนะครับ อาจจะไป ทำงานต่างถิ่นต่างแดนก็จะดีนะครับ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะครับท่านได้สามใบแล้วเตรียมเป็นไพ่ที่ดีหมดเลยนะครับ ใบที่สี่นะครับท่านได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับไพ่เก้าเหรียญก็เป็นไพ่ที่ดี นะครับเป็นไพ่ของผู้หญิงที่เก่งงานนะครับเป็นคนทำงานเก่งเป็นคนที่ มีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะครับมีอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นเศรษฐีนีนะครับ เป็นผู้หญิงที่ ฉันอยู่คนเดียวก็ได้นะครับสำหรับบางท่านเนี่ยคือ มีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับรักความอิสระ แล้วก็ เลี้ยงตัวเองได้นะครับคือ ไม่ไม่ค่อยแคร์คนอื่นนะครับคือถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถนะครับ ขึ้นเก้าเหรียญนี้ก็ถือว่าการเงินดีมากเลยนะครับ ส่วนใบที่ห้านะครับท่านได้ไพ่เก้าดาบนะครับเป็นไพ่ของ ความวิตกกังวลนะครับความเครียดความกก กลัดกลุ้มใจอะไรบางอย่างนะครับ ปวดหัวนะครับไมเกรนหรือว่านอนไม่หลับนะครับอาจจะมีความทุกข์ใจอะไรบางอย่างสำหรับบางท่านนะครับ ใบที่หกนะครับท่านได้ไพ่ห้าดาบนะครับไพ่ห้าดาบเป็นไพ่ของความมีอัตตาตัวตนความมีอีโก้นะครับคือการต่อสู้แข่งขันนะครับคือถ้ามองในแง่ที่ว่าท่านแข่งขันกับคนอื่นโอเคคนอื่นสู้ท่านไม่ได้นะครับท่านเป็นคนที่แบบ เอาชนะคนอื่นได้หมด ยึดดาบเข้ามาแล้วก็ คนอื่นก็ยอมแพ้ถอยถอยหนีจากท่านไปแต่ถ้ามองในแง่ของความเป็นอัตตาตัวตนนะครับคือท่านจะมีอัตตาตัวตนมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากนะครับ ไม่ว่าใครจะ พูดยังไงท่านก็ยังเชื่อมั่นในตัวเองนะครับก็อาจจะ ทำให้คนอื่นเนี่ย ยอมแพ้ท่านเหมือนกันนะครับคือไม่สามารถที่จะร่วม งานกับท่านได้นะครับ อยู่ร่วมกับท่านได้ ไพ่ใบที่เจ็ดนะครับเป็นไพ่ Queen of Swords นะครับเป็นไพ่ราชินีดาบนะครับไพ่ราชินีดาบเนี่ยเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งนะครับเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอนะครับเป็นคนที่ โผงโผงผางนะครับพูดจาตรงไปตรงมานะครับรักใครรักจริงเกลียดใครเกลียดจริงนะครับ ใครมีแฟนเป็น Queen of Swords ก็จะต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับท่านไม่ค่อยยิ้มค่อยหัวกับใครนะครับเป็นคนจริงจังเป็นคนค่อนข้างซีเรียสนะครับแต่เป็นคนเก่งคนมีความสามารถนะครับ ใบที่แปดนะครับท่านได้ไพ่ห้าเหรียญนะครับไพ่ห้าเหรียญเป็นไพ่ที่สื่อถึงความอัตคัดขัดสนนะครับไพ่แห่งความ บีบคั้นนะครับความกดดันนะครับขาดคนช่วยเหลือนะครับ ไพ่ของความทุกข์ยากนะครับ ต้องยืนหยัดด้วยลำพักน้ำแรงของตัวเองต้องประหยัดมัธยัสถ์นะครับ ไพ่ใบที่เก้านะครับได้ King of Pentacles นะครับไพ่ไพ่ราชาเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ เงินทองเยอะแยะมากมายเป็น ผู้ใหญ่ที่มีความ สามารถเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจในการหาเงินเข้ามาสู่ครอบครัวนะครับเป็นคนที่มีอันจะกินนะครับเป็นคนเก่งคนมีความสามารถนะครับมีหัวการค้านะครับ ก็เป็นเงินที่สูงมากนะครับ ใบสุดท้ายใบสรุปของท่านที่เกิดราศีเมษนะครับแล้วไพ่ใบนี้ก็เป็นประจำตัวของราศีเมษด้วยนะครับก็คือไพ่ The Emperor นะครับ ท่านได้ไพ่ที่ เป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็น ซี อี โอ เป็นผู้บริหารระดับสูงในหน่วยงานนะครับเป็นคนเก่งคนมีความสามารถนะครับ มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่พึ่งพาอาศัยได้นะครับขึ้นในดวงชะตาก็ มีคนคอยช่วยเหลือนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับ โดยสรุปนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษนะครับดวงความรักประจำเดือนเมษายนนะครับของท่านที่ยังโสดนะครับท่านที่เกิดราศีเมษที่ยังโสดนะครับ ไพ่โดยรวมออกมาค่อนข้างดีนะครับมีไพ่อุปสรรคอยู่สองใบนะครับ ก็คือไพ่ห้าดาบกับ เก้าดาบนะครับส่วนส่วนไพ่ใบอื่นส่วนใหญ่เป็นไพ่ที่ดีหมดเลยนะครับ จะมีไพ่ที่มีปัญหาอีกใบหนึ่งก็คือไพ่ห้าเหรียญนะครับห้า ห้าดาบห้าเหรียญแล้วก็เก้าดาบนะครับ ซึ่ง หมอมองว่า น่าจะเป็นปัญหาเรื่องของความ อาจจะเอาแต่ใจตัวเองนิดหนึ่งนะครับ อาจจะ พอไม่ได้ดั่งใจหรือว่าใครขัดหูขัดตาก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ย ปวดมีความเครียดมีมีความ วิตกกังวลนะครับ แล้วก็ โดยรวมๆก็ สำหรับไพ่ห้าเหรียญนะครับไพ่ห้าเหรียญเนี่ยมองว่า ไพ่โดยรวมเนี่ย รอบๆของตัวท่านเนี่ยเป็นไพ่ เหรียญที่สูงทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าเหรียญไม่ว่าจะเป็นคิงเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ห้าเหรียญจึงไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคใหญ่สำหรับท่านนะครับ ไพ่ห้าเหรียญเนี่ย ถ้าใครมา ขอความช่วยเหลือจากท่านมากกว่านะครับไม่ใช่ท่านไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะครับเพราะว่าในดวงชะตาของท่านในเดือนเมษาเนี่ย ท่าน เงินสภาพคล่องสูงมากนะครับมีเงินมีทองเข้ามาในเกณฑ์ดวงชะตาของท่านเนี่ยถึงถึงเก้าเหรียญถึงคิงเหรียญเลยนะครับก็คือเป็นเงินที่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนที่ เข้ามาในชีวิตของท่านนะครับอาจจะหวังพึ่งพาอาศัยท่านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ท่านนะครับว่า ท่านจะรับพิจารณาหรือเปล่านะครับเพราะว่า อาจจะมองว่า ถ้าเข้ามา เป็นคู่ของท่านหรือมาเกี่ยวข้องกับท่านเนี่ยแล้วก็จะได้พึ่งพาอาศัยท่านได้นะครับ คนที่คนที่เข้ามานะครับมองว่า อาจจะมาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับ คือถ้าสังเกตเนี่ยไพ่ Temperance ก็เป็นไพ่แห่งการเดินทางนะครับต่างถิ่นต่างแดนย้ายบ้านย้ายที่ทำงานนะครับ แล้ว Emperor ก็เป็นไพ่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับเป็นไพ่ของชาวต่างชาติก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บางบางท่านนะครับ อาจจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนนะครับคือคนละ คนอยู่กันคนละท้องที่ท้องถิ่นนะครับเข้ามาเป็นแฟนของท่านนะครับหรือว่าท่านเดินทางไปติดต่อไปต่างถิ่นต่างแดนท่านก็อาจจะได้เจอ พบรักได้นะครับ สังเกตแล้ว คู่ครองของท่านนะครับอาจจะเป็น แม่ไม้พ่อไม้แม่ไม้นะครับเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับท่านเดินทางแล้วก็อาจจะได้ไปเจอเนื้อคู่ของท่านนะครับแล้วก็อาจจะพัฒนาไปจนถึงได้แต่งงานนะครับเพราะไพ่สามถ้วยที่มาประกบตัวท่านเนี่ยที่มีอิทธิพลกับดวงชะตาของท่านในเดือนเมษาเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีที่สุดใบหนึ่งในเรื่องของความรักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านอาจจะไปต่างถิ่นต่างแดนไปสัมมนาไป เลี้ยงสังสรรค์ไป เจอพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับก็อาจจะมีการ แนะนำ ผู้หญิงไปเจอผู้ชายผู้ชายไปเจอผู้หญิงนะครับอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนหรือว่าเป็น แม่ไม้พ่อไม้นะครับที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับ อันนี้ก็อาจจะอายุห่างกับท่านหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะห้าปีสิบปีนะครับ ไพ่ Emperor เนี่ยเป็นไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็เป็นคนมีอำนาจนะครับเป็นคนมียศมีตำแหน่งนะครับอาจจะเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับ มาอยู่รอบๆตัวท่านนะครับ แต่ท่านก็เป็นคนแกร่งคนเก่งนะครับหนึ่งดาบนะครับท่านไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วดีนะครับ แล้วก็ท่านก็เป็นคนที่ไม่ ไม่กลัวเกรงใครไม่กลัวเกรงอะไรเลยนะครับเป็นคนกล้าได้กล้าเสียเป็นคนมุ่งมั่นทุ่มเทนะครับ แล้วก็เดือนนี้ก็อาจจะ เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับ ใครที่จะ มาพึ่งพาอาศัยสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษ ในเดือนนี้เนี่ยท่านมีกำลังที่จะให้ความช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับ ก็ยินดีกับท่านที่เกิดราศีเมษนะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่าไพ่โดยรวมจะมีไพ่เก้าดาบห้าดาบแล้วก็ห้าเหรียญนะครับขึ้นมาบ้างโดยประปรายนะครับแต่ไพ่ดีๆก็เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสามถ้วยซึ่ง ถ้าเราดู คลิปนี้เราดูเรื่องความรักและไพ่ความรักที่ดีที่สุดใบหนึ่งขึ้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่ท่านจะได้เจอ รักนะครับได้พบรักนะครับในเดือนเมษาสำหรับบางท่านนะครับอาจจะต้องไปเดินทางนะครับอาจจะมีได้เจอกับ เจอจากการเดินทางนะครับไปติดต่องานติดต่อธุรกิจนะครับอาจจะไปติดต่อซื้อขายที่ดินไปติดต่อ งานไปติดต่อ ทำธุรกิจของท่านนะครับอาจจะได้เจอ คนรักของท่านนะครับต่างถิ่นต่างแดนนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ มีกำลัง นะครับมีมีเงินมีทองพูดง่ายๆอย่างนั้นนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นคนมียศถาบรรดาศักดิ์นะครับเป็นคนมีอำนาจตำแหน่งใหญ่โตนะครับ เป็นพ่อไม้แม่ไม้นะครับเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ ก็อาจจะเข้ามาในชีวิตของท่านได้นะครับอันนี้เป็นเศรษฐินีนะครับ เจ้าของอสังหาริมทรัพย์เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ถือว่า ดวงของความรักของท่านที่ยังโสด มีลุ้นนะครับมีลุ้นสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษนะครับในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับให้ท่านได้เจอรักที่ดีนะครับก็ ไพ่ในตำแหน่ง ปัญหาอุปสรรคเนี่ยก็คือว่า ท่านอาจจะ ยิ้มบ้างนะครับ ท่านอาจจะต้องเปิดใจบ้างนะครับเพราะว่าไพ่มันบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนค่อนข้างซีเรียสจริงจังนะครับ ถ้าท่าน มีความเป็น friendly นะครับมีความเปิดใจนะครับ ยิ้มนะครับ ลดความดุดันลงมาบ้างนะครับเพื่อเปิดโอกาสให้กับ คนที่เข้ามาอยู่รอบๆตัวท่านนะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งนี้คนไพ่ตำแหน่งของ คนที่เขามองเข้ามาอย่างตัวท่านนะครับ ก็อาจจะมองว่า ท่านเนี่ย ต้องปรับปรุงนิดหนึ่งนะครับว่าการแต่งกายการ อของกินของใช้ปรับบุคลิกนะครับท่าทางการพูดการจาให้ดูมีระดับขึ้นมานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้มันบอกถึงความ ความ ยากจนความ โลคลาสนะครับความ ความดูไม่โดดเด่นนะครับดูแบบไม่สมฐานะอะไรเนี่ยครับ ดู ไม่ชวนมองเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าท่านปรับปรุงบุคลิกของท่านนะครับปรับปรุงการแต่งกายปรับปรุงกิริยาท่าทางนะครับ อ ของกินของใช้นะครับเพราะ แล้วน่าจะดึงดูด เพศตรงข้ามได้นะครับคืออาจจะมีคน มาหันมามองท่านมากขึ้นนะครับเพราะจริงๆตัวท่านเนี่ยเป็นคน ที่มีอันจะกินนะครับแต่ว่าท่านอาจจะไม่ได้ คำนึงถึงเรื่องพวกนี้ก็เลยอาจจะในสายตาของคนนอกอาจจะมองว่าท่านดูแบบ ไม่ค่อยดึงดูดใจเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ ดู ไม่น่าไม่ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ปรับปรุงบุคลิกนิดหนึ่งนะครับ แล้ว คน ที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีคนร่ำคนรวยเจ้าของนักธุรกิจก็จะเข้ามาในชีวิตของท่านนะครับ คนมีอำนาจวาสนาเข้ามาในชีวิตของท่านนักการเมืองนักการเมืองนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็อาจจะ หันมามองท่านนะครับสำหรับบางท่านนะครับ ก็ก็เท่าที่ดูนะครับก็คือว่าเราต้อง ร่าเริงไว้มากๆนะครับแล้วก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ พยายามเป็นคนที่ไม่เป็นคนที่จู้จี้จุกจิกคิดมากหรือว่าเป็นคนที่เอาแต่ใจนะครับคือ อ่อนน้อมถ่อมตนได้มากๆนะครับแล้วน่าจะมีคนค่าเข้ามาจีบท่านนะครับเข้ามา ให้ความสนใจกับท่านนะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สุดท้ายนี้หมอก็ฝากช่องหมอเสรียิปซีพยากรณ์นะครับ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอในการผลิต คลิปดีๆออกมานะครับ สวัสดีครับ